รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Electricity and Life กับครูเลดี้เก๋ๆผู้ดำเนินรายการค่ะ และวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับครูติ่งค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องต้อนรับทุกวันก็ได้นะครับ วันนี้ครูติ่งกรกฤษศรีวิชัยนะครับ วันนี้ลูกจ๋าหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้วนะจ๊ะจำได้ไหมเรามี 4 หน่วยการเรียนรู้เอง วันนี้มาถึง 3 แล้วนะจ๊ะ
โอ้
ตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยเราเรียนเรื่องการกำเนิดของไฟฟ้า
ใช่เกิดยังไง
แล้วต่อมาปุ๊บหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เราบอกว่าไฟฟ้ามาจากไหนมาจากเชื้อเพลิงอะไรบ้าง
ค่ะ
และวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการเอาไฟฟ้านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่จะเอาไฟฟ้ามาใช้ได้ต้องมีอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
ค่ะ
หน่วยที่ 3 เขาจะบอกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้า อุปกรณ์แปลว่าอะไรน้องเก๋อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็เนี่ยที่เราใช้แบบปลั๊กไฟสายไฟ
ใช่ คือต้องมีเครื่องมือช่วยอำนวยความสะดวกไงเป็นตัวเชื่อมโยงอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ต้องมีคำว่าวงจรด้วย
ใช่ค่ะ วงจร
คำว่าคำสำคัญคือคำว่าวงหรือจร
อืจร
ทั้งวงทั้งจรเลย
เอาค่ะ
วงแปลว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาที่
เดิม
เดิมนะ
ค่ะ
จรก็คือเคลื่อนที่
วิ่งเออค่ะ
เห็นไหมดังนั้นชัดเจนทุกคำเห็นไหมครั้บ
โอ
ดังนั้นหน่วยที่ 3 อุปกรณ์ไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวครูติ่ง เล่าให้ฟังเดี๋ยวติ่งลี่จะขยี้ให้ฟังจ้า
เออ
อุปกรณ์ไฟฟ้าอันแรกครับที่ทุกบ้านต้องมี
ค่ะพี่ติ่ง
อ๋อกรุงเทพเยอะมากนักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปเลย
สายไฟแม่
ดูว่าใยแมงมุมนะครับภาษาอังกฤษ
เออ
K
line
K
K
cable
อ๋อ cable โอเค
C A B A L เห็นไหมครับสายไฟโอ้โหไหมนี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเลยนะ
cable ค่ะนะคะยุ่งเหยิงนะคะ
อุ้ยเราไม่ สงสารตอนช่างมาติดสายไฟไม่ได้เป็นปัญหาหรอกปัญหาตอนซ่อมไม่รู้จะเลือกเส้นไหนดี
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับลูกจ๋าสายไฟเนี่ย หน้าที่คืออะไรจำไหมว่าจำได้ไหมลูกตอนเราเรียนครั้งแรกๆเขาถึงมักจะเปรียบเทียบไฟก็เหมือนน้ำต้องไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำไฟฟ้าก็ไหลจากศักย์สูงไปสู่
อืม ต่ำ ตักต่ำ
ศักย์ต่ำศักย์สูงก็เรียกว่าขั้ว
เหนือ
บวก
เออ
บวก บวก ไปจุบวก
เลื่อนบวกได้ไหมคะโอเคค่ะ
ไปสู่ศักย์ต่ำไปสู่ศักย์ต่ำศักย์ต่ำก็คือขั้ว
ลบ
ลบ นะครับดังนั้นก็เหมือนกัน สายน้ำคือการเคลื่อนที่
ค่ะ
เช่นเดียวกับสายไฟก็คือการเคลื่อนที่เห็นไหมครับแต่การเคลื่อนที่
อ่า
น้ำจะเคลื่อนที่ได้ก็ต้องมีแม่น้ำไฟจะเคลื่อนที่ได้ก็ต้องมี
ใช่ กระแส
โอ้นึกว่าจะตอบแม่ไฟนะจ๊ะก็ต้องมีสายไฟ
เออ กระแส อ๋อสายไฟ
ดังนั้น เรามาดูหน้าที่ หน้าที่และคุณสมบัติของสายไฟอุ้ยทำไมนกเกาะเสาไฟได้อ่ะ
โอ้มันไม่โดนดูดเหรอคะ
อุ้ยนี่เกี่ยวกับกินนกย่าง
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ เพราะมันต้องมีเหตุผลจริงไหมล่ะมาดูต่อว่าทำไม
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าทำไมนกเกาะได้วะอะไรเงี้ยอยากเกิดเป็นนกเงี้ยเขาบอกก็คืออุปกรณ์ที่ส่งกระแสไฟฟ้า
อืม ค่ะ
กระแสก็แปลว่าเคลื่อนที่อ่ะนะไฟฟ้าเคลื่อนที่ตามสายไฟทำไมเคลื่อนที่ได้เพราะสายไฟต้องมีคุณสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้า
อ๋อตัวนำ
ลูกครับวิชาวิทยาศาสตร์ลูกต้องคิดทุกคำตัวนำไฟฟ้าแปลว่าฉันจะเป็นคนนำไฟฟ้าและตัวนำไฟฟ้ายอดนิยมสำหรับในการทำสายไฟก็คือ
นำ อืม
ทองแดง
ทองแดง
ทำไมไม่ใช่ทองล่ะคะ
อุ๊ย มันไม่น่าจะ
มันแพงมากลูก
อ๋อ
ขโมยไม่ต้องขึ้นบ้านลูกเลาะสายไฟไปขาย
<laughs>
โอเคป่ะเขาทำมาจากทองแดงแต่ทองแดงก็แพงนะเพราะเป็นโลหะที่แพงเป็นอันดับ3 1ทอง2เงิน3ทองแดง
ค่ะ อือฮึ
เหมือนน้องเก๋แข่งขันกีฬาสีที่1เหรียญทองที่ 2เหรียญเงินที่ 3เหรียญทองแดงมีกีฬาสีโรงเรียนไหนไม่รู้ที่1เหรียญเหล็กอู้เด็กคอล่ำเลยนะคะที่ 2เหรียญสังกะสีลูกบาทคอลูกเขาแย่เห็นไหม
ทอง เงิน เออ <laughs>
เขาใช้อันดับ3ทองแดงดังนั้นเราจะเคยได้ยินว่ามันจะมีแก๊งขโมยสายไฟ
ค่ะ อ๋อใช่สมัยก่อน
เลาะทองแดงไปขาย ไม่ต้องสมัยก่อนนะจ๊ะ
อาตอนนี้ก็เป็นใช่ไหมคะ
ดังนั้นอ่ะแถวทางที่มันเปลี่ยวๆเขาจะเลาะสายไฟไปขายเพราะข้างในเป็นทองแดง
อืม
มันเป็นโลหะที่มีราคาแพงเป็นอันดับ3เลยนะ แล้วแม่แกนกเกาะได้เพราะเขามีฉนวนหุ้ม คำว่าฉนวน ถ้าตัวนำแปลว่ามันจะนำไฟฟ้าได้ถ้าเราไปแตะอุ้ยก็นำเข้าสู่เราแต่บางอย่างเราแตะแล้วไม่เห็นไฟดูดเราเลย
ค่ะ อืม
เพราะมันเป็นฉนวนฉนวนแปลว่าตัวกั้น
อืม ค่ะ
อย่างเพดานเราก็เป็นฉนวนเราต้องติดเราต้องปูฉนวนอะไรลูกเวลาบ้านฉนวนอะไรลูก
ฉนวนบ้าน
ฉนวน ฉนวนความร้อนฉนวนความร้อนถ้าเป็นไฟฟ้าก็เป็นฉนวนไฟฟ้าดังนั้นเห็นได้ว่าสายไฟถ้าดูรูปประกอบลูก
<laughs>
ข้างในเนี่ยทองแดงก็คือ มันเหมือนทองนะแต่ออกแดงๆนิดนึงอย่างเงี้ยทองแดงภาษาอังกฤษไม่ได้เรียกว่า
ค่ะ
red gold นะจ๊ะเรียกว่า
บรอนซ์
copper
อ๋อ copper อ๋อ
copper โอเคไหม แล้วก็มี PVC ก็คือพลาสติกหุ้มอยู่เพราะพลาสติกเนี่ยสมบัติก็คือเป็นฉนวนได้เป็นฉนวนได้เหมือนกับด้ามกระทะที่บ้านมีกระทะแล้วก็มีด้ามไหม
ค่ะ อืม มีค่ะ
มีนะจ๊ะด้ามกระทะมาจากอะไรลูกบ้านน้องเก๋
อืมพลาสติกค่ะ
ดีไม่ตอบว่าเป็นไม้นะจ๊ะนั่นเป็นเมื่อก่อนเป็นโบราณบ้านยายเราจะเป็นไม้นะหมายแปลว่าไม้ก็เป็นฉนวน
<chuckles> เออใช่เดี๋ยวมีไม้
เห็นไหมไม้ก็เป็นฉนวนดังนั้นเวลาถ้าเราเห็นคนโดนไฟดูดเราจะช่วยเขาอันดับแรกทำไงดี
อืม ใช่ เออเอาไม้มาเขี่ยหน้า
อ่ะอุ้ยเอาไม้เขี่ยก็ได้นะลูกนะเอาไม้ไปเขี่ยตีเขาอย่างเงี้ยหรือเอาผ้าชุบน้ำ
<chuckles> ผ้า
ผ้าคลุมเขาคลุมเขาผลักออกไปแกถีบเขาอย่างเงี้ยได้นะจ๊ะหรือพลาสติกพวกนี้เป็นฉนวนก็แปลเป็นตัวความร้อนนี่คือเหตุผลที่นกเกาะได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
เห็นไหม
อืม
และ สังเกตว่านกอ่ะเขาเกาะสายเดียวนะ เราไม่เคยเห็นนก
อืม <laughs> ก็ไปแบบว่า
กินกล่องแก้วนะกินกล่อง่แก้วนะไม่เคยนะเพราะอะไรมาเรามาดูกันต่อจ้าแล้วดูรูปนี้เลย1สายไฟประกอบด้วยสายอยู่3เส้น
นี่แน กายกรรม ค่ะ
และแต่ละเส้นเขามีสี ครูติ่งพูดว่าไงนะสีแต่ละสี
อ๋อ
มีสัญลักษณ์
ความหมายเนาะ
สีมีแต่ละสีมีความหมายใช่ไหมจ๊ะเรามาดูกันจ้าเรามาดูเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนประกอบของสายไฟ 1เส้น
สายไฟ
ส่วนประกอบของสายไฟ1เส้นจ้า1สายไฟแปลว่าสายเนี้ยมีไฟเขาเรียกสาย L ชื่อภาษาอังกฤษ
L line
ลายเลยแปลว่าลายแปลว่าอะไรก็เคลื่อนที่ไปตามนี้เลยเห็นไหมตัวนี้ก็เป็นสายที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน
โอ้ก็เส้นสายอืม อ๋อ
ดังนั้นแต่ประเทศไทยจำได้ไหมความต่างศักย์ต้อง
ต้อง โวลต์20 โว
220 โวลต์เห็นไหมซึ่งแรงมากซึ่งแรงมากอ้าว
ลต์ ค่ะ
แต่มันเส้นเดียวมันจะเกิดความแตกต่างได้ยังไงเขาจึงต้องมีอีกสายหนึ่ง เขาเรียกสายศูนย์หรือสาย N
ใส่ศูนย์ N เด็ก N หรือเปล่าคะ
เพราะ N มาจากภาษาอังกฤษ
Neutral
neutral ก็แปลว่า
เหมือนเกียร์ว่างเลยพี่ติ่ง
นั่นแหละนะจ๊ะก็คือสายว่างเกียร์ว่างน้องเก๋ก็ปล่อยลงสะพานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วอันนี้คือสายศูนย์เพราะเวลาต่อเข้าบ้านเขาจะต่อ2สายคือสายมีไฟกับสายศูนย์เพื่อทำให้เกิดความแตกต่างเขาเรียกความต่างศักย์ไฟฟ้าก็จะพุ่งเข้าบ้านเรา
<laughs> อ๋อ ค่ะ ต่าง สัก
ดังนั้นสายเนี่ยความต่างศักย์เป็น0
อ๋อ
โวลต์นะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ดังนั้นนกเขาเกาะสายเดียวก็ไม่เกิดความต่างศักย์ไงไฟฟ้าก็ไม่เคลื่อนที่
ดังนั้นนางก็ต้องเลือกที่เป็น
นางไม่ต้องเลือกก็ได้แค่นางไปเกาะสาย220ก็ไม่โดนดูดเพราะมันไม่เกิดความแตกต่าง
ศูนย์ด้วยไหม อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่คนเราเนี่ยถ้าเท้าเราเหยียบบนพื้นและอีกหนึ่งเราจับ อันนี้เกิดความแตกต่างระหว่างพื้นดินกับสายไฟไงเคยเห็นไหม
ใช่ ใช่ใช่มันก็จะมีความเสี่ยง
ใช่ไหมแต่ถ้าต้องเกะเกาะห้อยน่ะบางทีไม่ดูดนะ
อ๋อใช่
เพราะไม่เกิดความแตกต่าง
อืม
แต่อย่าลงมาแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นสายศูนย์คือสาย N ตัวนี้มันทำหน้าที่ทำให้เกิดการครบ วงจร
อ๋อ
แม่มันเกิดความแตกต่างแล้วเวลาต่อเข้าบ้านเราต่อสองสาย
ค่ะ
แต่แน่นอนครับปัจจุบันเนี่ย โลกของเราทุกวันนี้เราใช้ไฟฟ้าเยอะ
มาก
และอุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างกินไฟเราเคยได้ยินคำนะกินไฟ
ใช่ค่ะ
คือใช้ไฟเยอะเพื่อความปลอดภัยเราต้องมีสายที่3คือสายดิน แปลว่าสายนี้จะต่อลงดินเขาใช้ตัว
ใช่ ดิน
G เลย
ground
เห็นไหมชื่อชัดเจนลูกดังนั้นลูกไปดูตรง รูที่เป็นรูเสียบมันจะมีตัวอักษรพวกนี้ด้วยนะ LNG
โอ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องกลับไปดูที่บ้านละ
หรือตัวที่คนไทยเรียกว่าปลั๊ก
อ๋อ plug
มันจะมีบางปลั๊กมันจะมี2ขา
ค่ะ
บางทีก็จะมี3 ขาถ้าจะครบเลยต้อง4ขาอย่างเงี้ยนะคะตัวเนี้ยสาย
สาม <laughs>
G คือสายดินสายเนี้ยไม่มีกระแสไฟฟ้า ไม่มีกระแสไฟฟ้าแต่จะรับกระแสที่รั่ว จากเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
ให้ลงสู่ดินเพื่อป้องกันอันตรายป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรเขาจะมีสีลูกเขาจะมีสี
อ๋อ
เขาจะมีสีฟ้าสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวเหลือง
ค่ะ
ลูกจ๋า คือ ถ้ามันมีไฟมันต้องดูอันตรายนิดนึง
ใช่ค่ะต้องมีเหลืองๆไหมคะ
ก็จะเป็น จะเป็นน้ำตาล
เอาเหรอคะ
ซึ่งตอนแรกแบบคุณติงก็สงสัยนะน้องเก๋พี่ติงก็สงสัยแต่
ใช่
เวลาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศเราเห็นไหมถ้ามันเป็นสีพวกสีแดงน้ำตาลโทนร้อนแรงเป็นสีโทนร้อนเป็นสีโทนร้อนเขาใช้โทนสีเขาใช้วรรณะสีวรรณะสีแต่ถ้าเป็นสีฟ้านะดูความปลอดภัยดูสดชื่นเป็นทะเลบลู
อ๋อแดงๆมันจะมา รุนแรง อ๋ออ่ะ อืม อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเขียวเหลืองนะเนี่ยแหละเป็นสายดีจ้าเห็นไหมแปลว่าเนี่ยเขาใช้สีเป็นสัญลักษณ์
อืม อ่ะ
นั้นช่างไฟเขาจะรู้ดังนั้นเราจะต่อไฟเองที่บ้านได้เราก็ต้องมีความรู้เรามาดูต่อเลยครับ1เรามีอุปกรณ์แรกก็คือสายเป็นคนส่งเข้ามาที่บ้านเอ๊ะแต่ถ้าส่งเข้ามาที่บ้านถ้าเข้ามาเยอะเกินล่ะ
ค่ะ อุ้ยมันก็
โหอันตราย
อันตรายป่ะคะ
ดังบ้านเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันในรูปนี้น้องเก๋ว่าเขาคืออะไร สี่รูปเนี้ย
เออ
ถ้าเราไม่รู้จักไม่เป็นไรอันเนี้ย
ไขควงค่ะ
เหมือนไขควงเลยเหมือนไขควง่เลย
ใช
มันมีหลายแบบมากเลยนะแต่ทั้งหมดเนี้ย
ใช่ค่ะ
คืออันเดียวกันเขาเรียกว่าฟิว
อ๋อเหรอ ฟิวส์
เขาเรียกว่าฟิวเอ๊ะแล้วทำไมมีหลายแบบล่ะ
น่าจะใช้ในแต่ละประเภท
เยี่ยมฟิวตัวเนี้ยเขาใช้ทับศัพท์เลยเขาใช้ทับศัพท์เลย
ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ทำหน้าที่อะไร ป้องกัน เป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้าที่ไหลเกิน
อ๋อถ้ามากไป
ถ้ามันไหลเกินเข้ามาทำยังไงดีไม่ให้ไฟเข้าบ้านเรา
ตัดมันเลย
มันก็จะขาดดังนั้นเขาจึงทำจากโลหะที่มีจุดหลอมเหลวที่ต่ำดูนะเมื่อกี้เราได้ยินคำว่าจุดเดือดต่ำแปลว่านั่นมันจะเดือดง่ายๆหลอมเหลวต่ำหลอมเหลวแปลว่ามันจะหลอมเป็นของ
อ๋อ ค่ะ เหลว
เหลวได้ต่ำคือมันจะหลอมเหลวได้ง่าย
ค่ะ
มันจะหลอมเหลวได้ง่ายคือมันเป็นของแข็งพอมันเจอความร้อนเยอะๆมันก็หลอมเป็นของเหลวมันก็ขาดออกจากกัน
เหลว อ๋อ
ไฟฟ้าก็ไม่เข้าบ้านเรานี่แหละแปลอย่างนี้ลูกอย่ามา
ใช่ใช่อย่างนี้จำง่ายเลย
จำหมดเห็นไหม ตัวนี้เป็นโลหะผสมที่มีจุดหลอมเหลวต่ำเขาทำมาจากตะกั่วกับดีบุก
อืม
นะจ๊ะตะกั่วกับดีบุก เราเคยได้ยินไปแถบภาคใต้มันจะมีเหมืองดีบุกเยอะๆอย่างเงี้ยลูกพวกนี้มันจะอยู่ในอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้แหละซึ่งมันมีจุดหลอมเหลวมันหลอมได้ง่ายมันหลอมง่ายมันจะมาขึ้นรูปเป็นอุปกรณ์ต่างๆได้ง่ายไงลูกเอาโหลดอย่างเงี้ยซึ่งมันมีรูปร่างแตกต่างกันไม่แค่ตั้ง
ใช่ค่ะพังงาอะไรอย่างนี้ อืม อ๋อเพราะมันของเหลว
4-5 แบบ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเหมือนที่น้องเก๋บอกเรามาดูแบบที่1แบบนี้เราเคย
ใช่ค่ะ
ถ้าส่วนนี้คุณติ่งเชื่อว่า ถ้าเป็นคนที่เคยซ่อมไฟอะไรจะเคยเห็นอันนี้แบบเป็นแบบเส้น
หนูเคยเห็นเหมือนกันค่ะช่าง
มันจะนิ่มๆมันจะนิ่มๆนะจ๊ะเพราะว่ามันมีจุดหลอมเหลวต่ำเวลาโดนของร้อนปุ๊บมันก็ขาดไฟฟ้าก็ไม่เข้าบ้านเราป้องกันไฟเกินอันนี้มันเป็นแบบเส้นก็เป็นเส้นลวดปกติเขานิยมใช้กับสะพานไฟครูติ่งมีรูปให้ลูกดู
ใช่
แบบนี้ลูกเคยเห็น แต่ในบ้านใหม่ๆบ้านรุ่นใหม่ๆจะเปลี่ยนแบบให้ทันสมัยขึ้น
อืม
แบบนี้เป็นสะพานไฟ
ค่ะ
สะพานไฟชื่อก็บอกละ
สะพาน
เป็นตัวเชื่อม ให้เข้ามาในบ้านฉัน
อืม
ถ้าไม่มีสะพานก็เข้ามาไม่ได้นะและข้างในเนี้ยถ้าเราเปิดข้างในดูเขาจะใส่ฟิวไว้ถ้าไฟฟ้าเกินมันร้อนจุดหลอมเหลวมัน
อ่า ต่ำ
ต่ำมันก็จะขาดไฟฟ้าก็เข้าบ้านเราไม่ได้
อ๋อ
นี่แหละจ้าเห็นขาวๆตรงนั้นไหมล่ะ
ใช้วิธี
ขาวๆนะเราจับตอนนั้นโยกไปโยกมา มันเป็นฉนวนมันเป็นกระเบื้อง
ค่ะ อ๋อ
เพราะกระเบื้องก็เหมือนจานชามบ้านเราเราใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวเราไม่ได้ร้อนนะมันเป็นกระเบื้องเป็นฉนวนเห็นไหมแบบที่สองแบบนี้ที่น้องเก๋บอกว่าเหมือนไข่พวงเขาเรียกว่าฟิล์มแผ่นหรือฟิล์มก้ามปู
ใช่ ค่ะ ไขควง เหมือนมาก อ๋อ
เห็นไหม ก้ามปูตัวเนี้ยมันเข้าไปล็อกสองข้าง
ค่ะ
แต่มันแบนกว่ามันใหญ่กว่าแบบเมื่อกี้แต่มันจะต้องทนความร้อนมากกว่าเห็นไหมเราก็วิเคราะห์แบบนี้เลยการที่มีรูปร่างต่างกันแปลว่าเราเข้าเกิดมาเพื่อสิ่งต่างกันตัวนี้มันก็จะเป็นขอเกี่ยวสองด้านทำมาจากทองแดงอ้าวแต่ทองแดงเป็นตัวอะไรล่ะ
อืม อ่ามัน ค่ะ ตัวนำ
ตัวนำคือขอเกี่ยวไหมถ้าดูตามรูปขอเกี่ยวจะเป็นสีจะเป็นทองแดงคือเป็นสีทองทองออกแดงๆแต่ตรงกลางก็ยังเป็น เป็นโลหะผสมระหว่างตะกั่วกับดีบุกซึ่งมีจุดเหลวที่ง่าย
ดีบุก ต่ำใช่
นั้นถ้ามาโดนความร้อนตรงกลางก็จะขาด
ทันที
นะก็ตัดไฟฟ้าที่เกินดังนั้นแต่มันใหญ่กว่าเขาก็นิยมใช้กับอาคารที่ใหญ่ๆเช่นโรงงานโรงเรียนจะใช้แบบนี้แต่ถ้าแบบแรกคือบ้านเรา
อ๋ อ อ๋อ
ต่อไปแบบกระเบื้องเอ้าเล่าให้ฟังว่ากระเบื้องเป็นตัวฉนวน
อืม ค่ะ
กระเบื้องก็คือถ้วยชามบ้านเรา แต่ข้างในมันจะมีเป็นแบบเส้นอยู่ข้างใน
อ๋อเหมือน
แบบนี้จะใช้งานง่ายเพราะว่าถ้าแบบเส้นคือเราต้องไปใส่แต่แบบนี้คือหมุนเลย
ค่ะ อ๋อก็ง่าย
เห็นไหมครับ นี่แหละเขาเรียกนวัตกรรมนวัตแปลว่าใหม่
ค่ะ
ก็คือการทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้งานได้ง่าย ถ้าแบบเส้นเราจะเห็นว่าโอ้เราต้องมาใส่1 2 ครั้ง
อ๋อมันอาจจะดูแบบโบราณป่ะคะ
มันโบราณ
แล้วยังคงมีอยู่ไหมคะพี่ติ่ง
มีจ้ะมีจ้ะ นี่คือแบบที่แต่มีแบบที่เนี่ยเห็นไหมปัจจุบันบ้านเราจะคล้ายๆกับแบบนี้ เขาจะบ้านเราจะมีตู้ไฟ
อ่าใช่ตู้ไฟแล้วก็ปิด
แล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้
อ่าใช่
หมุนแบบนี้นี่แหละมานี่คือแบบที่3เขาเรียกว่าแบบกระเบื้องก็คือหมุนเข้าไปเป็นเกลียว แต่แบบนี้ความจริงแล้วแบบนี้เราใช้กันเยอะแต่เราไม่ค่อยเห็น
ใช่หนูไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะ
เพราะว่าเขาจะซ่อนไว้
ใช่ค่ะ
ที่เห็นมากสุดคือในปลั๊กพ่วง
อ
ปลั๊กืพ่วงแปลว่าปลั๊กเนี้ยเสียบได้หลายรู
ม ค่ะ
ไฟฟ้าเยอะไหม เยอะอันตรายนะ
เยอะ อืม
ดังนั้นเขาต้องมีฟิวส์ตัวนี้เป็นตัวตัดเวลาไฟเกิน
แสดงว่าอยู่ด้านใน
อยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะ
เราไม่ <laughs>
นะจ๊ะตัวนี้แหละเขาเรียกฟิวส์หลอดเพราะเขาทำมาจากหลอดแต่แน่นอนหลักการข้างในก็คือมีจุดหลอมเหลวที่ต่ำถ้าไฟเกินไปไงขาดเป็นหลอดแก้วเล็กข้อดีคือเขาเป็นหลอดแก้วเล็กก็ใช้กับอุปกรณ์เอาไปใส่ตรงไหนก็ได้
อ่าขาดเอง อืม
บ้านเรามีหมดเลยวิทยุโทรทัศน์ปลั๊กพ่วงจะเป็นแบบนี้หมดเลย
อ๋อค่ะ
นะจ๊ะ ต่อมาลูกเรามาดูอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวที่3แล้วจ้าตอนนี้เราได้ไขไฟนำไฟเข้ามาแต่ถ้าไฟเกินฟิวต้องขาดจุดเหลวต่ำมารูปนี้เขาเรียกว่าอะไร
ขาด สวิตช์หนูว่า
สวิตช์
ค่ะสวิตช์
ใช่ไหมเป็นสวิตช์ใช่ไหมสวิตช์ก็เป็นหน้าที่ของน้องเกดลองเดาซิสวิตช์มีหน้าที่อะไร
ก็เปิดปิด control ป่ะคะ
แค่นั้นแหละลูก
อ๋อ
จำไม่ต้องไปจะไปต้องท่องจำอะไรมากมายแต่อะไรที่ครูติ่งเน้นแปลว่าเน้นสวิตช์เงี้ยตัวนี้เราเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ปิดเปิดวงจรไฟฟ้า
อืม ค่ะ
หรือถ้าแปลให้มันดูสวยก็คือควบคุม
อ๋อค่ะใช่
เพราะว่า เราคงไม่ได้แบบไฟฟ้าเข้าบ้านก็สว่างกันทั้งหลังไม่ต้องหลับไปต้องนอนไม่ต้องพักผ่อนกันแล้ว
<laughs>
ตรงไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ปิดตรงไหนใช้ก็เปิดควบคุมกันจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าไงจ๊ะปัจจุบันโลโก้อะไรไหมสีแดงๆขอบนั้นอ่ะมันเป็นโลโก้ทันสมัย
ปิด เปิด อืม
ขึ้น
turn off ป่ะ
ในอุปกรณ์ไฟฟ้า
เออใช่ off on
โอเคไหมจ๊ะ
ค่ะ
มาจ้ะแต่แน่นอนครับปัจจุบันเราออกแบบได้หลากหลายขึ้นเรามารู้จักชนิดของสวิตช์กันจ้ะ
ใช่
บ้านของคนรุ่นใหม่เรา มักจะต้องเราต้องออกแบบให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะมีสวิตช์แต่สวิตช์ทางเดียว
อ
ก็คือเปิดตรงไหนก็ต้องกลับมาปิดตรงนั้น
ืม
โอเคไหมแต่ถ้าปัจจุบันนะถ้าบ้านเรามีหลายชั้นอย่างบ้านน้องเก๋มีกี่ชั้นนะจ๊ะ
อ๋อ control เออสองค่ะ
โอ้พอแล้วเหรอคะนะคะนึกว่าจะสัก7 นะจ๊ะนะเราสอนชั้น7นะจ๊ะเวลาน้องเก๋
อ่า <laughs> เออ
จะขึ้นบ้านเราก็เปิดจากข้างล่างแต่พอขึ้นไปบนบ้าน
ค่ะ อ่า
ลงมาปิดข้างล่างไหมคะ
แล้ว โอ้ยไม่แล้วโน
แล้วก็เดินซุ่มมืดขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอคะเราก็ไปปิดข้างบนก็ได้
เออ อ๋อ control มาจากข้างล่างได้
ก็เปิดตรงไหนก็ได้ไปปิดตรงไหนก็ได้
อ่า
หรือตอนเช้าเราจะลงบันไดมันมืดเปิดจากข้างบน
อ่า
แล้วพอลงข้างล่างก็ปิดข้างล่างเนี่ยเขาเรียกสวิตช์สองทางเลิศ
ปิดจากข้างล่าง อ๋อ
เห็นไหมนี่แหละเขาเรียกนวัตกรรมนี่แหละคือวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือติดตั้งไว้2จุด เพื่อเปิดปิดทั้ง2ตำแหน่งได้นี่แหละก็มีสวิตช์ทางเดียวสวิตช์ทางเดียวก็อย่างเช่นห้องน้ำห้องน้ำก็คือ
อืม อ๋อก็คือปิดตรงนั้นใช้ตรงนั้น
เปิดว่าเข้าไปก็ปิดตรงนั้นแต่เราก็ควรจะมีข้อที่เราควรจะเรียนรู้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวควบคุมเป็นตัวควบคุมข้อที่1เลยจ้ะข้อที่1เลยจ้ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเราไม่ควรใช้สวิตช์อันเดียว ควบคุมไฟฟ้าหลายชิ้นเช่นเปิดอันเดียวทั้งบ้าน
อ๋อมันอาจจะช็อตร้อนป่ะคะ
ดังนั้นกระแสไฟฟ้าก็จะผ่านสวิตช์อันเดียวมากเกินไป
ค่ะ
ไฟไหม้เลยเห็นไหม
<laughs>
มีผู้ชายมาหาที่บ้านเลยนะสงกรานต์ festival เลยนะ สองจ้ะเราไม่ควรใช้สวิตช์ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่กินไฟคำพูดคนไทยเขาบอกว่ากินเครื่องใช้ไฟฟ้าในกินไฟเยอะก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเยอะๆเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟเยอะๆเช่น
อืม หนูว่าตู้เย็น
ตู้เย็นอย่างเงี้ย
ใช่
เครื่องปรับอากาศเนี่ยแอร์เห็นไหมแอร์ชอบคางเวลามันร้อน
ใช่ค่ะ อ๋อ
ตู้เย็นก็ชอบคาง อีพวกไหนที่คางบ่อยๆเลยแหละมันใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะใช้กระแสไฟฟ้าเยอะเขาเรียกกินไฟเยอะ
<laughs> อ่า อืม
เรื่องกินไฟเยอะน่ะถ้าเราใช้สวิตช์เปิดปิดสวิตช์มันดูเปราะบางไหม
ใช่ค่ะเบาบาง
ถ้าเราใช้แค่มือเราแตะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ อันนี้เราควรใช้เบรกเกอร์เลย ครูติ่งมีรูปให้ดู
ค่ะ
เบรกเกอร์อ่ะแปลเป็นไทยเลยเบรก
หยุด
หยุดเกอร์พูดทำให้หยุด
เออใช่
แต๊บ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 ขึ้นเคยเห็นไหมที่บ้านเราจะมีนะอาจารย์ว่าเราจะมีในห้องเดี๋ยวก็มีแต่ว่าน้องเก็บไปถอดออกมานิดนึงได้ไหม
ใช่ค่ะ
เบรกเกอร์แต๊บแต๊บอันนี้เพราะว่าอันนี้มันจะแข็งกว่ามันต้องใช้แรงเราต้องใช้ 2 นิ้วนะสวิตช์เราใช้กี่นิ้ว
<laughs> อืมใช่ค่ะใช้แรง เออ อันเดียว
นิ้วเดียวนิ้วมือหรือนิ้วเท้า
นิ้วมือค่ะ
ได้หมดเลยใช่ไหมนิ้วเท้าก็ได้นิ้วมือก็ได้
อ่า อ่า
ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราต้องใช้สองมือแต๊บแต๊บแต๊บเห็นไหม
ค่ะ พี่ติ่งหนูเคยกำลังสอนอยู่ปั้มเหมือนไฟมันตกแล้วอยู่ดีเบเกอร์มันหล่นเอง
เขาช่วยตัดไฟไง
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเรียนต่อ
อ๋อเดี๋ยวเรียนต่อ
เพราะตัวนี้สามารถทนความร้อนทนกระแสไฟฟ้าที่สูงกว่าได้เห็นไหมครับดังนั้นเครื่องปรับอากาศก็จะต้องติดตั้งเบรกเกอร์ดังนั้นลองไปดูว่าเหมือนซื้อบ้านใหม่ใช่ไหมเราไปตรวจดูนะว่า
อืม ค่ะ
ช่างเขาติดตั้งเบรกเกอร์ไว้ไหมถ้าเขาติดตั้งสวิตช์เราต้องให้คำแนะนำเขา จากตรงนี้เราจะพบว่า ไฟฟ้าไม่ได้เข้าบ้านได้ง่ายๆนะ ใช่ไหมล่ะถึงแม้ว่าเราบอกว่าอุ้ยเราผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ไม่ได้วิ่งเข้าบ้านเรานะ ใช่ไหม พอ เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางตามสายไฟซึ่งเส้นเล็กมาก
ใช่ค่ะ
แต่สายไฟอ่ะโอ้มันมีตั้ง3 เส้น
ระยงระยาง
มันต้องมีทั้ง3 เส้นข้างในตั้งหนึ่งนั้นก็มีสายดินที่ป้องกันเรานี่แหละครับเขาเรียกว่านวัตกรรม
ค่ะ ค่ะ
แล้ว เส้นเดียวก็ไม่สามารถที่จะเข้าบ้านเราได้ต้อง 2 เส้นนะก็ต้องมีสาย
ใช่ต่อ อ่า
N
R N L
ก็คือสายกลางสายที่ไม่มีไฟแต่ถ้าสายมีไฟจะมีความต่างศักย์อยู่ที่
ค่ะ 220 โวลต์
220 โวลต์เพื่อต่อเข้าบ้านอย่างก็สายดินถ้าไฟมันรั่วก็ต่อออก พอเข้ามาในบ้านเราเราก็ไม่ได้ยกให้ไฟฟ้าเข้ามาที่มากเกินไป
ค่ะ
เราต้องมีตัวป้องกันเราเรียกว่าฟิวส์แต่ฟิวส์สมบัติเด่นก็ต้องมีจุดละลายที่
ฟิวส์อ่าฮะ ต่ำ
ต่ำเพราะมันสามารถหลอมเหลวได้ง่ายๆถ้าไฟเกินฉันก็ขาดพอขาดปุ๊บก็ไม่สามารถเข้าบ้านฉันได้เพราะบ้านฉันมีสะพานไฟเพื่อจะเชื่อมเข้ามาในบ้านแต่เข้ามาแล้ว
ค่ะ อ่า อ่าสะพานไฟ
ถ้าฉันไม่ใช้สักอย่าง ไฟก็ไม่ทำงาน
อ่า
เพราะฉันควบคุมมันได้
อ่า
ฉันมี
สวิตช์
สวิตช์เอ๊ะ สวิตช์ทำไมเขานิยมสร้างสีขาววะน้องเก๋
มันอาจจะเห็นง่ายมั้งคะ
ใช่
สีสะอาดตา
ก็เราจะใช้เมื่อเราเปิดไฟมันมืดไง
อืมอ๋อไฟ
ถ้ามันเป็นสีดำล่ะ จริงไหมคือพลาสติกในโลกเนี่ยเวลาได้ยินคำว่าพลาสติกพลาสติกความจริงมีความหมายนะพลาสติกจริงๆแล้วแปลว่าหลอมได้เลย
<laughs> อืม
พลาสติกความแปรแปลว่าหลอมได้อย่างแมกมาใต้โลกมีสมบัติเป็นพลาสติก เพราะแมกมาเนี่ยเราแปลเป็นไทยแปลว่าหินหนืดแปลว่าแมกมาเป็นของแข็ง
อืม ค่ะ
แต่เมื่อโดนความร้อนมันสามารถที่จะ
หลอมเหลว
หลอมเหลวได้เขาเรียกว่าแมกมามีสภาพเป็นพลาสติกนั้นคำว่าพลาสติกเนี่ยมันแปลว่าหลอมเหลวได้ดังนั้นถ้าน้องเก๋จะชม พี่ติ่งบอกว่าพี่ติ่งหน้าพลาสติกนะไม่ได้นะหน้าพี่ติ่งไม่ได้หลอมนะโอ้ไม่ใช่จมูกย้อยเป็นงวงช้างเลยนะจ๊ะ
เออ น่าหลอมเหลว ย้อย
หน้าเราทำศัลยกรรมนี้หน้าเราทำมาจากอะไรลูก
เออทำมาจากพลาสติก
ซิลิโคนก็เพิ่งสอนไป
<laughs> หนูแกล้งตอบผิดเด็กๆกูเก๋แกล้งตอบผิดลูก
โอเคไหม เราทำจากซิลิโคนไม่ใช่พลาสติกนั้นเราจะมาบอกโอ้เราจะบอกว่าหน้าเธอเป็นพลาสติกไม่ได้ละพลาสติกมันจะหลอมได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมพลาสติกมันจะหลอมได้ซิลิโคนมันทนความร้อน
อืม
อย่างหน้าอกเราทำจากซิลิโคนทนความร้อนนะจ๊ะไม่ใช่ว่าหน้าร้อนลากมาแล้วจ้า
อืม
พอหน้าหนาวอ้าวที่ทำแล้วทำไมเหมือนตุ่มอะไรเล็กนิดเดียว
เออ
เหมือนมดกัด
หด หดแล้วหนึ่ง
เห็นไหมจะคงรูปร่างนะน้องเก๋เห็นไหมจมูกไม่ใช่หน้าร้อนยาวเป็นพินอคคิโอเลย
อ๋อ <laughs>
<laughs> พอหน้าหนาวเหลือแต่รูเห็นไหมเหลือแต่รูโบลิ่งเห็นไหม
หดเออ เออ
จำได้ว่าพลาสติกไม่ใช่ซิลิโคน
อืม
เห็นไหมครับว่ามีหลายคำที่วิชาวิทยาศาสตร์ ส่งครูติ่งมา โชคดีที่มีติ่ง
ลัทธิติ่ง
เห็นไหมรู้ลึกรู้จริงติ่งครูขับครับรู้ทุกเรื่องจะเป็นรู้เรื่องตัวเอง
อ๋อ เออ <laughs>
<laughs> ดังนั้นเขาจะทำจากพลาสติกอ้าวแต่มาโดนไฟ ทำไมสวิตช์ไม่หลอมล่ะ
เขามีฉนวนหรือเปล่าคะ
ปัจจุบัน เราบอกแล้วว่าการศึกษาเราต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆเนื้อหาวิทยาศาสตร์จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆปัจจุบันเรามีพลาสติกที่ทนความร้อนได้แล้ว
อ๋อ
ตัวแรกก็คือสีขาวลุกที่เราทำได้ก็คือรถเมลามีนเคยได้ยินไหมเมลามีนบ้านน้องเก๋คืออะไรเมลามีน
อ๋อเมรามีน อืมแจกันเหรอคะ
ใจกันจานชามที่บ้านอย่างเงี้ยเขา
ใช่ไหมคะ พอเราเข้าไมโครเวฟ
มันทนความร้อนมันไม่หลอมไหมมันไม่หลอมแต่ว่ามันจะราคาแพงหน่อยแสดงไม่ได้เอามาให้ดูที่บ้าน
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ่าใช่ อืม
ไม่มี เดี๋ยวนี้
<laughs> สังกะสี
ดังนั้นพลาสติกอะไรก็ตามเนี่ยรอบๆตัวเรา อุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านเราหรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราอะไม่ทำมาจากเหล็กแล้วนะ
อืมค่ะ
ตู้ ทีวีบ้านเราเนี่ยไม่ได้หนักแล้วนะปัจจุบันเบามาก
ใช่เบาพี่ติ่ง
เบามากใช้ขโมยยกไปเนี่ยเราไม่ได้ยินเลยเมื่อก่อนหนักมากไม่ว่าต้องเอาผู้ชาย่เล่นฟิตเนสมาช่วยกันยก
ใช
ป่าจนเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีน้ำหนักเบาเพราะโครงเป็นพลาสติกหมดแล้วแต่ต้องเป็นพลาสติกที่ทน
อ๋อ ความร้อน
ความร้อน เนี่ยเขาเรียกเทอร์โมเซ็ตเพราะ thermo แปลว่าความร้อน
ความร้อนใช่เทอม
เซตแปลว่าคงรูปร่างแต่ว่าโดนความร้อนฉันก็คงรูปร่างนี่แหละคือวิชาวิทยาศาสตร์ดังนั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เป็นเทอร์โมเซ็ต
ค่ะ
เห็นไหมทุกอย่างรอบๆตัวเราเนี่ยเป็นพลาสติกหมดเลยนะ
ค่ะ
เห็นไหมโทรศัพท์สายโทรศัพท์ปลั๊กไฟเป็นพลาสติกหมดเลยแต่ทนความร้อนได้
ค่ะ
เนี่ยเป็นสีขาวเนี่ยเป็นเมลามินเหมือนจานข้าวเลยน้องเก๋เอาข้าวมาประเทตรงนี้ก็ได้นะ เหมือนกันเห็นไหมมันโดนความร้อนเห็นไหมครับดังนั้นเป็นตัวควบคุมและ
กินได้เลย
ทุกอย่างลูกเขาเรียกว่าเครื่องอำนวยความสะดวก
อืมใช่
เห็นไหมครับเมื่อก่อนสวิตช์บุ๊กมาเมื่อก่อนตอนเราเป็นเด็กๆสวิตช์ก็มีทางเดียว
ใช่
เปิดตรงไหนก็ต้องกลับมาปิดตรงนั้นบางทีแม่จะชอบตะโกนว่าลืมปิดไฟ
ปิดตรงนั้น แล้วปิดไป
เขาได้ไม่ปิดไฟ
<laughs> พี่ติ่งเหมือนแม่หนูเลย
ไม่แม่นั่นเป็นมนุษย์แม่ของทุกบ้านต้องพูดแบบนี้แต่ปัจจุบัน
ค่ะ
บ้านเรามีหลายชั้นขึ้นเพราะว่าแค่ที่ดินมันแพงนั้นบ้านเราต้องสูงขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเรา ก่อนขึ้นบ้านเราก็เปิดไฟเพื่อให้ตรง บันได
โถง
ตรงบันไดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันสว่างแต่เมื่อขึ้นไปแล้วไม่ใช่ลงมาปิดอีกแล้ว
ใช่มันเนาะ
<laughs> เห็นไหมครับก็
คอนโทรลจากด้านบน
นี่แหละ เนี่ยเขาจึงว่าเป็นตัวควบคุมการจ่ายไฟเห็นไหมครับดังนั้นเขาเลยตั้งชื่อว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า
เลิศ ค่ะพี่ติ่ง
เพราะไม่ได้มีแต่ไฟฟ้าเท่านั้นและจะเอามาใช้ประโยชน์ได้เลย
อืม
ต้องมีอุปกรณ์
ใช่
ต้องมีอุปกรณ์ ก็เหมือนเราอะเวลาเรามาสอนหนังสือตอนเราสอนออนไลน์ไหมเราต้องมีอุปกรณ์
อ๋อใช่
บางทีสอนไม่ได้ตลกหรอกตลกอุปกรณ์
<laughs>
เนี่ยต้องมีอุปกรณ์เป็นตัวช่วยเขาอุปกรณ์เป็นตัวช่วยเห็นไหมครับดังนั้นเห็นไหมครับว่า
จริง
เรามักจะมีความเชื่อที่ผิดกันเยอะไม่เป็นไรนะลูกนะไม่มีใครรู้ตั้งแต่กำเนิดเห็นไหมลูกไม่ใช่เกิดมาโอ้ก็รู้ทันทีอย่างเงี้ยดังนั้นเห็นไหมครับว่าแต่ละอย่างเกิดมาต้องมีหน้าที่ดังนั้นไฟฟ้าก็ต้องมีสายไฟแต่ทำไมสายไฟ
อืม
เอาไฟฟ้าไปได้ล่ะเพราะต้องมีสมบัติเป็นตัว
มี นำ
นำ ตัวนำที่ดีสุดในโลกเนี่ย คือเงิน
อืม
ทองเนี่ยนำมาก
ค่ะ
ตัวเงินตัวทองนะนำเงินนำทองมาบ้านเห็นไหมล่ะเนี่ยแหละเขาเรียกตัวเงินตัวทองแต่เนื่องจากเงินกับทองมันราคาแพงมากเห็นไหมอย่างแม่ครูติก็จะเรียกครูติว่าตัวเงินตัวทองเนี่ย
โอ้โห เออ ค่ะ แพง
ราคามันแพงเขาก็เลยใช้ทองแดง
<laughs> ทองแดง
ซึ่งก็แพงเป็นอันดับ 3ก็แพงเป็นอันดับ3เห็นไหมล่ะซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นภาษาลาตินนะเพราะเป็นภาษาที่เราเลิกใช้ละ
copper ค่ะ อ่า อ่าใช่ใช่เป็นราก
เราเลิกใช้ละเพราะว่าลาตินเขาถูกยึดครองด้วยสเปนเนาะเขาใช้ภาษาสเปนตามมาประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคม
ใช่ค่ะ อืม
ซึ่ง ทองคำเนี่ยเขาเรียกอูรัม
อูรัม
ถ้าเป็นเงินอาร์เจนตัม
อ๋ออาเจนเงินไง
คล้ายกับประเทศอาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา
ประเทศอาร์เจนตินาเป็นประเทศที่มีเหมืองเงินเยอะใหญ่ที่สุดในโลกจึงถูกยึดครองไงจึงถูกล่าเป็นอาณานิคมไง
อืม ค่ะ ค่ะ
aurum argentum cuprum Cu เนี่ยแต่ภาษาอังกฤษไง
อ๋อ
ถ้าเป็นภาษาลาตินคือ aurum ภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ
gold
gold
ถ้าเป็นเงินเนี่ยตัวย่อคือ Ag argentum
อ๋อแต่มันมีรากศัพท์เหมือนหนูเรียนเอกอังกฤษฝรั่งเศสด้วยมันมีคำว่า
น่ะ
argent argent ตัวนี้แปลว่าเงินเหมือนที่ใช้ argent เท่ากับ money ค่ะ
เนี่ยแหละนั่นแหละเห็นไหมว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดดังนั้นแต่พอแปลภาษาก็คือ
โอ้เนาะ
silver
อ๋อ silver
เห็นไหม
ค่ะ
ทองแดงเนี่ยC ตัวย่อในวิชาวิทยาศาสตร์เขาจะ CU คือมาจากคูปั๊มนะ aurum argentum cuprum ไม่ใช่คูปั๊มมาคูมาปั้มนักเรียนอย่างนี้นะ
อ๋อ cop อืมครู อ๋อ เออ <laughs>
เนี่ยก็คือแต่ภาษาคือ copper
อ๋อ copper
กระทะทองแดง
เออนะคะอุ้ยอยากเข้าเลยต้องร้อน
เห็นไหมแต่ว่าต้องร้อนนะต้องร้อนมันต้องนำความร้อนอ้าวแต่ถ้านำความร้อนถ้าเราไปแตะอันตราย
อืม ค่ะ
ดังนั้นเขาต้องมีฉนวน
ฉนวนป้องกัน
คำว่าฉนวนก็คือตัวกันถ้ากันไฟฟ้าก็เรียกว่าฉนวนไฟฟ้าถ้ากันความร้อนก็ต้องเป็น
ค่ะ ฉนวนความร้อน
ฉนวนความร้อนดังนั้น แม้แต่หลังคารถเราอ่ะเขาก็ต้องปลูฉนวนเห็นไหม
ใช่ ให้มัน
ลองแค่ไปแกะดูลองไปแกะดูหรือบ้านเราหลังคาบ้านเราใต้หลังคาบ้านเราก็ต้องมีฉนวนความร้อนเห็นไหมครับว่าทุกอย่าง
ฉนวนความร้อน
เราศึกษาข้อดีข้อเสียแล้วมันใช้ประโยชน์เมื่อเข้ามาในบ้านก็มีฟิว
อืม ใช่ฟิล
ถ้าไม่มีฟิวไฟฟ้า มาเลยเข้าหลุมบ้านหลังนี้เล
มาไม่ได้ อ่า
ยสร้างใหม่สีขาวหราสวยๆให้ดำเลยอย่างเงี้ยต้องมีฟิวเป็นตัวตัดไฟฟ้าที่มันเกิน
<laughs> เออ ค่ะ
ดังนั้นเขาต้องไปเลือกโลหะ แต่โลหะนี้ต้องมีจุดละลายที่ต่ำตัวเดียวก็ยังไม่ต่ำเอามาผสมกันละกันนะเอามา mix กันเห็นไหมเอามา
ค่ะ อ่าดีบุกเออค่ะ
mix กันเพื่อให้มีจุดละลายที่ต่ำที่สุด
ค่ะ
เพราะทุกอย่างต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียเอามาสร้างกันอย่างเงี้ยก็ตัดไฟดังนั้นอุปกรณ์มันมีหลากหลายใช่ไหมก็ต้องให้ฟิวส์ออกแบบ ดีไซน์เห็นไหม
อ่า
ให้มีหลากหลายเหมาะกับการใช้งานเห็นไหมครับว่าทุกอย่างในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างมีเหตุผลหมดเลย วิทยาแปลว่าความรู้ ศาสตร์ก็แปลว่าความรู้ วิชานี้เน้นความรู้ แต่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็คืออาศัยหลักการอาศัยเหตุผล เห็นไหมครับนี่แหละคือเสน่ห์ของวิชาวิทยาศาสตร์ว่าการที่ลูกจะเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งที่ครูติ่งพยายามแนะนำนะครับ
อืม
นักเรียนนักศึกษาทุกคนก็คือว่าให้เราแปลทีละคำอย่ามาจำทั้งคำตัวนำไฟฟ้าก็จำเป็นตัวเป็นตัวนี้จะเป็นตัวนำนะเป็นชนวนกระแส
ใช่ ใช่ อ่า
สายไฟยังไงโอเคนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปต่อเลยครับ
เด็กๆ คะโอ้โห เรื่องนี้คือปังมาก เพราะครูเลดี้เก๋จะไปเช็คที่บ้านค่ะนะสายดินนะคะ โอ้โห แล้วก็บอกว่าที่ครูติ่งทำท่านะคะครูเก๋จำได้เลยค่ะ กระแสนะคะ ตัวนำชนวน เดี๋ยวครูเลดี้เก๋จะไปเช็คที่บ้าน และเด็กๆคนไหนนะคะ อยากทบทวนแบบปังๆ สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะลูกนะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Electricity and Life นะคะ กับครูเลดี้เก๋ๆต้องขอลากันไปก่อนค่ะ กับครูติ่งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ